ก็วางไปเลยสิคะ กลัวอะไรอ่ะใช่ปะ อุ๊ย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้ และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็ไม่อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะ Lucky Block นั่นเองนะคะก็โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากเราก็จะมาเล่นกันต่อจาก part ที่แล้วนะคะถือว่าห่างหายกันไปนานไหมก็ไม่นานสักเท่าไหร่เนาะคือช่วงนี้บุ๋มเองก็อาจจะไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยนะคะที่หากแบบลงคลิปช้าลงคลิปไอห่างกันมากอะไรอย่างนี้นะคะโอเคแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้บุ๋มขอขุดให้มันได้บล็อกเยอะๆเพื่อที่จะเปลี่ยน biome สักทีนะคะเนื่องจากว่าคือแบบเราเปลี่ยน biome ใหม่มาจาก biome Lush Cave ไม่พอมาได้เป็น Badlands นะทุกคนคือแบบ สุดยอดไปเลย Badlands จริงๆอาหารไม่คิดจะ drop มันเลยก็เลยต้องการฟาร์มต่อไปเรื่อยๆตาม step ของเรานะคะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราไปขยายเกาะฝั่งนู้นแล้วก็ขยายเกาะฝั่งนี้ออกไปนะคะทำเป็นที่สำหรับเก็บของโดยเฉพาะกันด้วยถามว่าเกาะฝั่งนู้นจะขยายไปทำอะไรอีกเราจะขยายเพิ่มไปเป็นเกาะเอ่อพวกเกาะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วต้นไม้แต่ละเกาะก็คือแบบเออเนาะมาทำต้นไม้แบบว่าแยกหมวดหมู่กันก็ดีนะคะดูสิทุกคนของบุ๋มเต็มอีกแล้วเวอร์ เนี่ยมันควรทำไหมล่ะ <laughs> มันควรมีจริงๆนะไอ้เกาะต้นไม้นี่ไม่ไหวแล้ว เนี่ยไม้หมดไปอีกแล้วหนึ่งโอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะทุกคนต้องปลูกต้นไม้แล้วสินะคะมาปลูกก็ปลูก แล้วก็ต้องใช้ bone meal bone meal ที่มีอยู่น้อยนิดต้องโตแล้วนะมีแค่สี่อันโอ้โห ไม่โตซะด้วย มันมีแต่ต้นนู้นแล้วอ่ะบุ๋มไม่อยากใช้ต้นนู้นเลยอ่ะ อืม bone meal ไม่คิดจะ drop มาจริงๆเหรอเนี่ยเอาเราทำที่ไอ้นี่ได้นะคะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงว่ามัน craft ยังไง วิธีการ craft สิ่งนี้ slab งั้นเหรอ มันใช้ slab ล้วนๆเลยนะคะอืมดังนั้นก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> craft มาก่อนเอ้ยทำบาเรลดีกว่าทุกคนทำอันนี้เพิ่มมาหนึ่งแล้วก็ อันนี้จากนั้นแล้วก็ทำการบาเรลมันไอ้นี่ไม่พอโถ เดี๋ยวนะ stick มันน่าจะมีเออทำบาเรลก่อน เอาบาเรลให้ได้ก็อันนี้ก็ได้เอา อันนี้ต้นอ่อนทุกคนมาต้องเสียสละอะไรหลายอย่างเรามาเริ่มกันจากหาอะไรไปใส่ข้างในนะคะบุ๋มจำเป็นที่ต้องเสียสละอะไรบางอย่างไม่ได้ใบไม้น่าจะเป็นอะไรทางเลือกที่ดีที่สุดนะตอนนี้โอเคดังนั้นเราก็ไปตัดใบไม้มาใส่กันดีกว่าสวัสดีใบไม้รู้นี่ค่ะทุกคนเป็นไง บอกเลยว่า รวดเร็วทันใจ สบายใจได้ ปรึบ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 เก็บเก็บอุ้ยเก็บได้ที่ไหนกันล่ะหลังจากที่เราได้ใบไม้มาแล้วแล้วก็ใส่ใบไม้เข้าไป โอ้โหทุกคน กว่าจะได้มาแต่ละอันรู้สึกยากลำบากนะได้อันเดียวด้วยนะประเด็น แล้วก็ไม่โตโอ้โหทุกคนเยี่ยมไปเลยบุ๋มว่าจริงๆมันไม่ไหวแล้วทุกคนขออนุญาตนะจ๊ะไม้ตรงนี้ <laughs> มันจำเป็นจริงๆได้มาเอ้า อ๋ออยู่นี่ตกใจหมดเลยโถเอ้ย บางบล็อกมันก็ทิ้งไปก็ได้นะคะเพราะว่ามันได้แค่บล็อกเดียวเราจะเก็บไปทำไมใช่ปะไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้รู้แต่ว่าต้องเอามาแปรรูปให้ได้ทั้งหมดก่อนจากนั้นก็เอามาทำเป็นกล่องสองใบแบบที่เราต้องการนะคะ และนี่ก็คือกล่องเก็บของเข้าไปก่อนของเยอะเกินนะบางที <laughs> เยอะจนแบบ ต้องถอนหายใจกันเลยทีเดียวเดี๋ยวภารกิจในการทำเกาะของเรามันจะกลับมาเร็วนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยวขอทำการขุดให้ได้สักถึงเจ็ดร้อยบล็อกกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยเป็นเรื่องปฏิบัติการทำเกาะของเรากันต่อ โอเคเจ็ดร้อยบล็อกเรียบร้อยใจจะขาด <laughs> กว่าจะถึงเจ็ดร้อยบล็อกทุกคนดูสิแต่ว่าได้พวกไอ้อันนี้เยอะมากเลยนะคะได้พวกเหล็กค่อนข้างแบบ โคตรจะเยอะอ่ะเดี๋ยวเผาไว้ต่อแต่ก่อนจะเผา <laughs> ถ่านหินก็คือเหลือแค่นี้แล้วนะคะความสุดท้ายของเรา โอเคเก็บเข้าไป และถึงเวลาแล้วที่เราจะไปทำการทำเกาะใหม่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 ต้องมีเสียงสะท้อนด้วยทุกคนนะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็เอาดินของเราไปด้วยอืมเอาไปเยอะๆก็ได้นะบางที <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือไม่พอแล้วก็ทำสลับไปเผื่อเยอะๆเลยนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเอาเป็นเกาะที่ยืดออกมาจากทางนี้แล้วกันมาเอาห่างกันประมาณนี้ก็น่าจะโอเคอันนี้บุ๋มจะทำเป็นแบบเดี๋ยวมีรั้วมาด้วยนะคะเวลาเราเดินอะไรเนี่ยมันจะได้ สะดวกสบายนะคะทุกคนอันนี้ก็ทำคล้ายๆกันเลย <laughs> ไม่รู้ว่ากี่บล็อกนะแต่ว่า เฮ้ยเอาจริงๆเราทำเป็นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะเพราะว่ามันจะมีต้นไม้อุ้ยทำแนวยาวดีกว่าโอเค ตอนแรกก็จะทำแบบให้มันใหญ่กว่านี้แต่คิดไปคิดมาเราเน้นความยาวดีกว่านะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่กว้างขนาดนั้นก็ได้ อืมรู้สึกว่าความมืดมันเริ่มมาอีกแล้วนะคะหนึ่งสองสามสามบล็อกเลี้ยว หนึ่ง สอง สามใช่ปะแล้วเราก็เริ่มเลี้ยวฟึบ ฟึบแล้วก็ยาวนะคะ <laughs> ค่อนข้างใช้ไอ้ดินเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรสำหรับ ปลูกตรงนี้เราสามารถบริหารดินได้โดยไม่ต้องวางทั้งหมดนะคะเอา ไม่พอได้ยังไงเนี่ยโอ้โห นี่ขนาดทำมาเผื่อนะเนี่ยได้เวลาของการทำอีกสักรอบนะคะ เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามีบล็อกอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะเพราะว่า บางทีก็ไม่อยากใช้แค่หินธรรมดาเนาะ <laughs> มันรู้สึกแปลกแปลกเดินมาอย่างรวดเร็วถ้าตกนี่ ได้ช็อตเด็ดเลยนะคะเนี่ย อืม จากนั้นเราอยากให้ตรงกลางมันเป็นทางเดิน แล้วคือบุ๋มไม่สามารถแบบ craft ตรงนั้นได้ไง <laughs> เราก็ต้องกลับมา craft ตรงนี้อยู่ดี เออสิบแปดบล็อกจะพอเปล่า บล็อกเดียวเองเนาะ น่าจะพอแหละ เราจะวางแค่ตรงกลางเลยค่ะ นี่ก็วางตรงกลางไปเลยสิคะทุกคนนี่ ใช้สีที่มันแตกต่าง โอเค ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ และคือท็อตก็ไม่ถือมานะบางที <laughs> งงตัวเองมาก สวัสดีไอ้เต้า อืม อืม ตายไปเลย ตายไปซะ วู้เออ บล็อกนี่ไงยันดีไซน์บุ๋มบอกเลยว่าเรามีบล็อกกันเยอะนะคะ เอานี้ไปวางพื้นนะ ไม่รู้จะพอไหมแต่เอาเยอะไปก่อนแล้วก็ไปนอนกันดีกว่านะคะ บ้านของเราตอนนี้ก็คือว่างเปล่ามาก กล่องก็ไม่มี มีแต่ไฟหนึ่งดวง <laughs> ตกแต่งก็ยังไม่ได้ตกแต่งเลยทุกคน สงสัยจะต้องหาสัก part นึงมาตกแต่งบ้านให้ดูดีขึ้นหน่อยซะแหละ แต่ตอนนี้ก็คือต้องไปฆ่าไอ้เต้า โอ้ skeleton สองตัวว่ะทุกคนโว้ย เฮ้ย เอากระดูกมา ขอกระดูก ขอกระดูก เออ ตกลงไปยังไงให้มีประโยชน์ เข้าใจเปล่า ตรงนี้แล้วก็วางรอบๆแบบนี้มาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มวางต้นไม้กันจาก ตรงนี้เลยอ่าฮะ แล้วก็ล้อมน้องเข้าไป จากนั้นก็ให้มันห่างกันสักสองบล็อก ไม่สามบล็อกดีกว่าทุกคนเพื่อความสบายใจ <laughs> มันจะได้ไม่ต้นติดกันมากอ่า ชึบชึบมันจะได้กี่ต้นกันเนี่ย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะแบบทำน้อยขนาดนี้ แล้วก็วางอันนี้ไปอีก บุ๋มว่าต้องได้ขยายเพิ่มมาเนี่ย ให้มันได้สักสี่ต้นหน่อยมันได้น้อยเกินไป <laughs> มันไม่สมควรเรียกตัวเองว่า เป็นฟาร์มต้นไม้เลยอะ หรือว่าบุ๋มควรจะเอาห่างกันแค่สอง แต่มันก็ ยังไงยังไงอยู่อะทุกคน ไหนก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ขยายเพิ่มอีกนิดนึงมันจะเป็นอะไรใช่ไหมคะ ใช่ไหม มันจะเป็นอะไรจริง แล้วก็ ฟึบปิดสักหน่อย ไหนดูซิ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็วางหินมาตาม step นี่ ก็จะได้ฟาร์มต้นไม้ที่มีความเปลืองหินค่อนข้างมากของเราเรียบร้อย จากนั้น ก็คือต้องเคลียร์ฝั่งนี้ออกไปด้วย โอ้โห เสียหินฟรีไปเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย andesite วางมา ชึบชึบก็วางอันนี้ อุ้ยมันอันนี้มันใกล้ไปอ่ะ อันที่จริงบุ๋มว่าเราวางห่างๆตัวเองก็น่าจะดีนะ ทำไมเราต้องมาทำให้ตัวเองดูยุ่งยากด้วย ขอแก้ใหม่ เมื่อกี้เกิดการเข้าใจผิด อือฮึ ไม่เป็นไรทุกคนทรัพยากรเราเยอะจริง <laughs> ไม่ไม่มีความเสียดายเลยจริงๆ อืม ฟึบฟึบวางไป นี่ให้มันห่างๆหน่อยเออเดี๋ยวขอไปคราฟเพิ่มสักหน่อยอะไรที่คิดว่าจะพอคือแบบไม่พอมากเลยตอนนี้ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมปริ๊บห้าสิบบล็อกนี่ก็น่าจะพออยู่นะต่อไปเอาพวกต้นไม้ของเราไปกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็จะเอาสองอย่างนะคะปลูกแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวถ้าหากมีพวกไม้สปรูซเข้ามาเราจะทำเป็นอีกแปลงหนึ่งที่แบบจะปลูกแค่ต้นใหญ่ๆไปเลยค่ะทุกคนแบบมันจะคุ้มค่าคุ้มราคามากบอกเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ใช้แบบแค่นี้ไปก่อนนะคะ <laughs> ไม้โอ๊กอะเนาะอันนี้เอาไว้เป็นคิดว่าเป็นสวนสวยงามค่ะ แล้วมันสวยไหมเนี่ยทุกคน <laughs> สวยไหมเนี่ย ชึบชึบแล้วก็อีกอันนึงชึบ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  แล้วก็ใส่สิ่งนี้เข้าไปก็ทำเหมือนเดิม อือฮึแล้วก็บล็อกสุดท้ายวางตรงนี้ แล้วก็ทำ step เหมือนตรงนู้นก็คือ ลายล้อมให้เรียบร้อย ส่วนตรงมุมก็ ออกนิดหน่อย จากนั้นก็วางอันนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ <laughs> ลืมนะคะทำหินมาเพิ่มโถเอ้ย มันได้เวลาแล้วค่ะทุกคน มันใช่เวลาที่จะปลูกแหละ ส่วนเรื่องที่การตกอันนี้บุ๋มยังไม่ได้คิดนะคะว่าจะเอา เป็นอะไรมาทำดี ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะ ชุบชุบที่จริงเราทำเป็นแบบวางให้เต็มแล้วเราก็เอาอันนี้มาวางข้างบนมันก็อาจจะสวยกว่านี้นะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันบางที โอเค ทำเกาะเรียบร้อยต่อไปนะคะ เรา ไปทำอีกเกาะหนึ่งกันแต่ว่าก่อนจะทำนั้น บุ๋มขอดูบล็อกก่อนไม่อยากให้มันใช้บล็อกที่ซ้ำกันเยอะ อันนี้เอามาทำ เป็นอันนี้แล้วก็ทำเป็นน้องแลบอีกทีไม่รู้ว่าต้องใช้เยอะไหมแต่ความรู้สึกของบุ๋มตอนนี้ก็คือเหมือนว่า <laughs> มันจะเป็นเกาะที่เป็นที่เก็บของแล้วแบบดูดีกว่าบ้านเราอะ หากลางๆก่อนน่าจะตรงนี้กลางสุดแล้วใช่ปะ ก็วางสีขาวไปหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อันนี้วางตามมา ชึบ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  จากนั้นบุ๋มจะวางไปเหมือนขั้นบันไดขึ้นไป ให้มันเป็นอีกหนึ่ง step เรียบร้อยมันก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะคะขอแค่นี้แหละ <laughs> ไม่ได้อยากทำให้มันเวอร์วังมาก อุ้ยตกใจหมดเลย ไม่ได้ทำใหญ่นะว่าจะไม่ทำใหญ่ทำไมทำเป็นใหญ่ทำไมเนี่ยหนึ่ง เออเราทำแค่นี้ก็พอทุกคน หนึ่งสองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามแล้วก็เลี้ยวชึบ ชึบ นี่ก็หนึ่ง สองสามเจ็ดโอเคแล้วก็เลี้ยวก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> งงไหมงงบางทีความกว้างมันก็ประมาณเท่าๆกับบ้านเรานั่นแหละค่ะคือแบบเราจะเน้นเป็นเกาะกลมๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไม่รู้ว่าจะกลมให้เราหรือเปล่านะ ไปกันต่อชึบอย่าไปยอม อย่าอุ้ย เนี่ยมันชอบวางข้างล่างอยู่เรื่อยเลยเนี่ยมันเสียฟรีรู้ไหม <laughs> ถามว่าบ่นให้ใครก็บ่นให้ตัวเองเนี่ย เนี่ยโอ้โห โอเคประมาณนี้ จากนั้นก็วางปิดพื้นด้วยความ คร่าวๆนะคะทุกคน ก็วางไปเลยสิคะ กลัวอะไรอ่ะใช่ปะ อุ้ยไม่ โอ้ยน้ำทุกคน อู้หูตกตายโอ้โห แต่ว่า <laughs> ตายแต่ว่าของบุ๋มก็ยังถือว่าเหลืออยู่นะคะทุกคน ดีนะในตัวไม่ได้มีอะไรมากอาหารแล้วก็ยังพอหาใหม่ได้โถเอ้ย ไปแบบ ตกตายได้ยังไงก่อนงง งงตัวเองมาก <laughs> ทำไมอ่ะกดชิปอยู่อ่ะไปเด้งได้ไงอ่ะเมื่อกี้ มันกระโดดขึ้นเองอ่ะทุกคน เป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะคะคิดว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะอืม โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆจริงแหละคนดูบอกจริง <laughs> เหนื่อยกับตัวเองเหลือเกิน เชิบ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 โอเคอันนี้ไม่ได้ดีไซน์มาเลยนะคะว่าจะทำในลักษณะไหนแต่ว่าเดี๋ยวเรามาแอบย้ายของตอนที่ไม่ได้อัดคลิปดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าแบบมาย้ายตอนนี้มันคลิปมันจะยาวยืดเยื้อนะคะก็เลย เดี๋ยวค่อยย้ายก็ได้ <coughs> โอเค <coughs> แต่ก่อนอื่นทุบบริเวณนี้ออกไปก่อนนะคะ โอ้ต้นไม้เริ่มโตกันแล้วทุกคน ถือว่าเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างเรียกว่าข่าวดีนะคะ <laughs> แต่ก่อนอื่นก่อนใดขอตัดใบไม้ก่อนอันนี้สิ่งจำเป็นใช้ในการทำปุ๋ยของเรา คือแบบพอมันเป็นไบโอมไอเนี่ย พอมันเป็นไบโอมแบดแลนด์อะพวกผงกระดูกพวกอะไรค่อนข้างจะหายากนะคะ เราก็เลยต้องใช้วิธี ทำนอนขึ้นมาเองนะคะสำหรับไอ้เต้าบนเมล ปืดึมปืดึม เด้งมาดิเดี๋ยวปลูกฝั่งนี้โอ้ยไม่โต <laughs> อุตส่าห์มาปลูกอุ้ย อาหารได้หมดแล้ว เก็บไปให้หมดเก็บไปให้หมดบุ๋มไม่ได้ปลูกมันฝรั่งไว้เลยอะเอาไป เออเนาะหรือว่าเรายังไม่ได้มันฝรั่งมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็คือหลอนตัวเองแล้วหนึ่ง รอบๆปลูกเป็นแครอทไป ชวึบ ปุ๊บปุ๊บ อุ้ย ทำไมเมล็ดข้าวได้มันแค่สี่เบงอ่ะ งั้นก็ปลูกแค่รอบๆนี้ก็พอ อืมอีกสองงานตรงนี้ก็ตรงนี้ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เหลือให้เราไปกินอีกประมาณยี่สิบแปดอันก็เอามากินกับทองก็น่าจะโอเคนี่ไง ดีนะเนี่ยเผาทองไว้ ที่เหลือก็เดี๋ยวนะ เผาตรงนี้มาดีกว่า แล้วเราก็ทำให้นอนเป็นเศษทอง จากนั้นก็คราฟเป็นสิ่งนี้ ก็เบบทุกคน อาหารของเราก็คือกินแครอททองไปเลยสิคะ ธรรมดาที่ไหน อีกอย่างนึงที่ต้องทำตอนนี้ <laughs> ปักท็อตก่อน ถึงยังไม่ได้ทำแบบรายละเอียดมากก็เถอะ แต่ป้องกันไอ้เต้า monster มาเกิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตัดไม้มาทั้งที ไปปลูกกัน อย่าไปยอมให้น้อนมาเกิด เพราะว่ามันไม่ใช่ที่สำหรับ monster เกิด บุ๋มจะไม่ยอมทุกคน ยอมไม่ยอมก็ดู <laughs> ปักท็อตทั่วขนาดนี้ คงมี monster หน้าไหนกล้าเกิดมั้งเนี่ย โอเค ก็คือวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลย โอเคค่ะ สำหรับในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปหน้าทุกคนอยากให้บุ๋มมาทำอะไรใน map นี้อีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วู้ฮู้